น้ำแข็งจะทำให้ข้าวบานสวย โดยไม่ต้องเสียเวลาแช่ข้าวเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ เนื้อข้าวเหนียวนุ่มมาก อร่อยขึ้นเงา แล้วก็เป็นเม็ดสวยไม่เละ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการหุงข้าวเหนียวให้เก็บได้นาน ขึ้นเงา เป็นเม็ดสวย ไม่เละไม่แข็ง แล้วก็นุ่มนานข้ามวันเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ใส่กระติบแบบนี้ หน้าตาน่าทานมากๆ นุ่มๆเลย เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะคะ เจ๊ปานใช้ข้าวเหนียวใหม่นะคะ ข้าวเหนียวอันนี้ประมาณ สามร้อย กรัม หรือ สามขีด นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ฝุ่นผงตะกอนต่างๆ แล้วก็เมือกต่างๆนะคะ เราจะล้างให้เขาสะอาดเลย ล้างสัก สองสาม รอบ หรือจนกว่าน้ำจะขาวใสแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะใช้หม้อหุงข้าวแบบนี้ในการหุงนะคะ หม้อหุงข้าวที่บ้านของเพื่อนๆแบบไหนก็ได้ค่ะ ที่เอามาหุงข้าวได้นะคะ เราก็จะใช้ผ้าขาวบาง อันนี้เอาไปจุ่มน้ำหมาดๆนะคะ ให้ผ้าขาวบางเขาเปียกหมาดๆแบบนี้ แล้วเทข้าวเหนียวที่ล้างให้สะอาดแล้วใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวเลย ใช้ไม้หรือช้อนนะคะ เกลี่ยข้าวให้เสมอหม้อ แบบนี้นะคะ แล้วค่อยเติมน้ำเปล่าน้ำสะอาดลงไปค่ะ เติมให้เสมอกับเนื้อข้าวเลยนะคะ ให้ปริมาณเสมอเนื้อข้าวแบบนี้ แล้วเราจะใส่สองสิ่งนี้นะคะ สิ่งแรกคือน้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนชาแบบนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำส้มสายชูทำให้ข้าวเนี่ยจะไม่บูดเสียง่ายนะคะ และน้ำมันพืช หนึ่งช้อนชา น้ำมันพืชจะทำให้ข้าวเหนียวขึ้นเงาสวยแล้วก็สีสันสวยงามน่าทานมากขึ้น และทำให้ข้าวเหนียวนุ่มอร่อยด้วยค่ะ คนน้ำมันพืชและน้ำส้มสายชูให้ทั่วข้าวเลยนะคะ และไฮไลท์สำคัญอันนี้ก็คือน้ำแข็ง เราจะใส่น้ำแข็งลงไปประมาณ แปดเก้า ก้อนนะคะ สำหรับข้าวประมาณ สามร้อย กรัมนะคะ เรียงน้ำแข็งลงไปให้ทั่วหม้อหุงข้าวเลยค่ะ น้ำแข็งจะทำให้ข้าวบานสวย โดยไม่ต้องเสียเวลาแช่ข้าวเลยนะคะ สะดวกมากๆเลย แล้วก็ทำให้ข้าวนุ่มอร่อย เสร็จแล้วก็นำมากดหุงได้ตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูผลงานกันค่ะว่าข้าวเหนียวที่เราหุงข้าวออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ร้อนๆเลย เจ๊ปานก็จะเอาทัพพีเนี่ยคลุกเคล้าให้ตัวข้าวเหนียวเนี่ยจากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาข้างบนนะคะ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยเขาระอุทั่วข้าวทั้งข้างล่างข้างบน เราทำแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วปิดฝา เอาปลั๊กออกได้เลยค่ะ รอไว้สักสิบนาทีค่ะ พักทิ้งไว้สิบนาทีแล้ว ทีนี้เราก็จะได้ข้าวเหนียวที่นุ่มอร่อย เสียยากมากเลยค่ะ แบบนี้เก็บได้นานข้ามคืนเลย เนื้อข้าวเหนียวนุ่มๆ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะ เก็บใส่ภาชนะอะไรก็ได้ที่เก็บไว้ทานได้นานๆ ไม่ต้องกลัวเสียเลยค่ะ แม้จะเอาไว้นอกตู้เย็นนะคะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็น หน้าตาดีแบบนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ เนื้อข้าวเหนียวนุ่มมาก อร่อยขึ้นเงา แล้วก็เป็นเม็ดสวย ไม่เละ ไม่แข็ง ถ้าเพื่อนๆกินไม่หมดก็เก็บใส่กล่อง ใส่ชาม ใส่หม้ออะไรไว้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ใส่กระติบเอาไว้ทาน เนื้อข้าวนุ่มมาก เม็ดสวยมากเลย เจ๊ปานจะชิมดูนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวเหนียวส้มตำไก่ทอดก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ